สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ก็ มา พบมาเจอกับการเรียน ในวิชา สุขศึกษา ของครูอีกครั้งหนึ่ง สำหรับนักเรียนที่ เรียนก็พยายาม ตั้งใจฟังให้มากนิดนึง เนื่องจากว่า เราเรียน เป็นบทเรียนออนไลน์เนาะซึ่งมัน ก็ เห็นแค่รูปภาพเห็นแค่ด้านหน้า อ่าไม่ได้เห็นตัวจริง บางทีเราก็ อยากจะถามเราก็ถามไม่ได้ ฉะนั้น วันนี้ก็มาเรียนเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของพี่น้อง ว่าบทบาทและหน้าที่ของพี่น้องนั้นเขามีบทบาทและหน้าที่อย่างไรคนเป็นพี่น้องกัน คำว่าพี่น้องก็คือ อ่า เป็นพี่เป็นน้องเรา ฉะนั้น ใครที่ มีพี่เราก็ต้องรู้จัก ทำอย่างไรเราถึงจะอยู่ที่ได้ อย่างมีความสุขหรือว่าเรามีน้องเราจะทำอย่างไรถึงจะ อยู่กับน้องเราได้อย่างมีความสุขโดยที่ ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาท นะ หน้าที่ของพี่น้องคำว่าพี่น้องก็คือญาติพี่น้องเราเนี่ยแหละครับ เรามาดูครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด เป็นสิบข้อนะประมาณสิบข้อเรามาดูข้อที่หนึ่งครับ ต้องรักใคร่กลมเกลียวกันก็คือคนเป็นพี่เป็นน้องก็ต้องรู้จักรักใคร่ คนเป็นพี่ก็รู้จักรักน้องคนเป็นน้องก็ต้องรู้จักรักพี่นี่คือความหมายของว่ารักใคร่กลมเกลียวกัน นะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ฉะนั้น เราก็ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติตามข้อที่หนึ่งได้นี่ก็เออรู้สึกว่าบ้านเราก็จะน่าอยู่ เพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าข้อที่สองครับสำหรับข้อที่สองนั้น ต้องให้ความนับถือซึ่งกันและกัน คำว่านับถือซึ่งกันและกันก็คือคนเป็นพี่ ก็ต้องให้ความนับถือน้องยิ่งคนเป็นน้องก็ยิ่งนับถือพี่ว่าเขาเป็นพี่เรา มีอะไรที่เราช่วยพี่ได้ก็ต้องช่วยหรือเวลาพี่สอนอะไรเราก็ควรที่จะเชื่อฟังเขาคือนับถือเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นพี่เราเขาเกิดก่อนเรา ฉะนั้นเขาต้องมีอะไรที่รู้ อ่ามากกว่าเรา นะส่วนตัวเรานั้นเกิดที่หลัง เราก็อาจจะรู้ นะเรื่องนั้นเรื่องนี้น้อยกว่าคนเป็นพี่นะ ข้อที่สามครับวงกลมแล้วกันเนาะ ข้อที่สามก็คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะมีอะไรก็ เอื้อกันมีน้ำใจให้ซึ่งกันและกัน นะน้ำใจก็ยกตัวอย่างเช่น มีอะไรดีล่ะ พี่ถือของหิ้วของยกของ ที่มันพรุงพรังเราสามารถที่จะ ช่วยได้ เราก็อาสาเข้าไปช่วยนี่คือการมีน้ำใจ และอะไรที่เราที่จะเอื้อเอื้อเฟื้อให้พี่ให้น้องได้เราก็เอื้อยกตัวอย่างเช่น เรากำลัง ทำอะไรดีล่ะ นั่งอยู่เฉยๆพี่บอกโอ้บังเอิญพี่มีธุระ ช่วยล้างจานแทนพี่หน่อยได้ไหมนิดเดียวพี่ล้างเกือบเสร็จแล้วพี่จะรับโทรศัพท์หน่อยหรือมีธุระอย่างอื่น เราก็เอออะเอื้อเฟื้อกันเออโอเค ล้างจานนิดเดียวเดี๋ยวจัดการให้พี่ได้ประมาณนี้ก็เอื้อกันไปช่วยเหลือกันไป อ่าข้อที่สี่ครับ ต่างคนต่างช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน นะ คนพี่ ถ้าสมมติว่าพี่กวาดแล้วน้องมาถู หลังจากนั้น ก็ต่างคนต่างพยายามช่วยกันดูแลว่าเออทำอย่างไรบ้านเราถึงจะ ไม่สกปรก นะช่วยกันครับอย่าพยายามทำให้บ้านเรานั้นเปรอะเปื้อนตัวเลอะเทอะ ต่างคนต่างช่วยกันดูแลความสะอาดแล้วบ้านเราก็จะสะอาด นะ ข้อที่ห้าก็ ไม่แตกต่างไปจากข้อที่หนึ่งครับก็คือรักใคร่ปรองดองกันก็คือคนเป็นพี่เป็นน้องก็ ควรรักใคร่ปรองดองกันครับก็มีความหมายใกล้เคียงกับข้อที่หนึ่งที่คุณได้อธิบายไปแล้ว เหมือนกับว่ารักใคร่คนเดียวกันกับรักใคร่ปรองดองกันก็มีความหมายไม่แตกต่างกัน ข้อที่หก ต้องรู้จัก เสียสละ เสียสละอะไรบ้าง บางที พี่กำลัง กวาดบ้านถูบ้านอยู่น้องก็รู้จักสละเวลาเออเรากำลัง ทำอะไรอยู่ล่ะสมมติเรานั่งเล่นหรือดูทีวีก็ เสียสละสักนิดนึง หรือว่าสละเวลาสักนิดนึงมาช่วยพี่กวาดบ้านถูบ้านเพื่อที่จะให้บ้านนั้นมันสะอาดแล้วก็น่าอยู่ อ่าข้อต่อไปข้อที่เจ็ดครับ อ่าน้องต้องเชื่อฟังพี่และพี่ก็ควรที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คำว่าน้องควรที่จะรับฟังความคิดเห็นพี่ก็คือคนเป็นน้องก็กับพี่เขาบอกอะไรบอกกล่าวอะไรเราก็ควรที่จะฟังเขาและปฏิบัติตามเขา อ่าส่วนคนเป็นพี่ก็ รับฟังน้องบ้างบางทีน้องอาจจะมีเหตุผลเออเรารับฟังแล้วก็เออนำไปคิดแล้วก็เอออย่างที่น้องคิดเนี่ยดีไหม ไม่ดียังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงก็คือเราก็ควรที่จะนำไป อ่าคิดบ้างว่าเออ ความคิดเห็นเขาดีถ้าความคิดเห็นเขาดีก็อาจจะเออเอาตามน้องก็ได้ไม่จำเป็นว่าเออเราเป็นความคิดของเราเราเป็นพี่ ไม่ใช่ครับถ้าความคิดเห็นของน้องนั้นมันดีเราก็ควรที่จะ นำไป อ่า นำไปใช้หรือว่านำไปแก้ไขปรับปรุงนะให้มันดีขึ้นอ่าข้อต่อไปข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดก็คือทำผิดควรให้อภัยแก่กัน นะเวลาใครทำผิดอะไรก็เราก็ควรที่จะให้อภัยกัน อย่างเช่นว่าน้องอ่าพี่บอกอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวแก้วแตกในที่สุดแก้วก็หล่นจากมือน้องแล้วแก้วแตก พี่ก็ควรที่จะพูดดีๆกับน้องเออเห็นไหมพี่บอกแล้วอย่าเล่น มันแตกอะไรว่าไปหรือว่าเออเห็นไหม ถ้าวางไว้ตามที่พี่บอกแล้วมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะเข้าใจไหมน้องอะไรแบบนี้ก็คือน้องก็ควรที่จะรับฟังว่าเออถ้าเชื่อฟังพี่เขาแก้วก็คงไม่แตกหลุดมืออะไรแบบนี้ได้ นะ ข้อที่เก้า นะพูดจาด้วยคำสุภาพ ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นน้องครับ เราก็ควรที่จะ พูดจาด้วย ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ใช่มีแต่ภาษาพ่อขุนรามครับข้าเองมึงกู ซึ่งถ้าเป็น ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั้นข้าเองมึงกูก็เป็นคำที่สุภาพแต่ในปัจจุบันนี้นั้น ภาษาได้เปลี่ยนไปสรรพนามมันเปลี่ยนไป ฉะนั้นเราก็เวลาพูดจากันก็อาจจะพูดให้มันเพราะๆตาม ภาษาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันคนเป็นพี่อาจจะใช้คำว่า นี่นะน้องพี่ว่านะ หนูอย่างนั้นก็ได้หรือว่าน้องอย่างนี้ก็ได้ คนเป็นน้องก็พี่ครับพี่ขาก็ว่าไปพี่ครับ อะไรแบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะให้มัน เข้ากับยุคสมัย นะ ถ้อยคำที่สุภาพ นะอย่าเอาคำที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้มาใช้ในสมัยนี้ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเป็นคำที่ ล้าสมัยหรือว่าล้าหลังไปแล้ว นะข้อที่สิบครับ ข้อที่สิบก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่ หรือว่าเป็นน้องก็ควรที่จะเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาหรือผู้ปกครอง ถ้า พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าลุงป้าน้าอาหรือใครสั่งสอนเราเราก็ควรที่จะ ให้ความเคารพและก็เชื่อฟังคำที่ ผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่เราสั่งสอนเรามามันจะเป็นอะไรที่ดีๆส่วนเราถ้าสมมุติว่าเราเป็นลูกเป็นหลานปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ ผู้ปกครองหรือว่า ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามันจะเป็นดูแล้วเป็นเด็กที่น่ารักใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครใครใครก็ชอบประมาณนั้นนะสำหรับบทบาทของ ญาติพี่น้อง หรือว่าบทบาทของพี่น้องนะคนพี่มีบทบาทอย่างไรคนเป็นน้อง มีบทบาทหรือว่าหน้าที่อย่างไร อ่าหลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วข้างต้นที่พูดได้พูดไปแล้วสิบข้อทีนี้เราก็มาดูกิจกรรมบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวว่า มันมีบทบาทอะไร นะตั้งแต่บทบาทการเป็นสมาชิกบทบาทของพี่น้องบทบาทของพ่อแม่ทีนี้นำมารวมกันและมาทำกิจกรรมครับสำหรับกิจกรรมก็ ที่พวกเราจะมาทำก็คือ เรามาทำในหน้า ใน แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับในหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในหน้าที่สี่สิบแปด สี่สิบเก้าและก็ห้าสิบครับ มีสามหน้าบางทีอาจจะว่าโอ้ทำไมเยอะจัง มันมันไม่เยอะหรอกลูกก็มีเขียนบ้างนิดนึงมีการผิดการถูกนะแค่สามหน้า มันก็คง คงไม่ไม่ไม่ยาก หรือว่าไม่ง่ายจนเกินไป นะ สำหรับบทเรียนที่ครูได้ กล่าวมาในข้างต้น นะถ้าสมมตินักเรียนคนไหน ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาใน ในไลน์ของห้องเราได้เลยครูจะตรวจและให้คะแนนถ้าคนไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาในไลน์ก็ได้ครูจะเข้าไปตอบให้แต่ถ้าไม่มีใครถามก็อย่าลืมครับฝากไว้ครับทำแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าสี่สิบแปด สี่สิบเก้าและหน้าห้าสิบ นะก่อนจากกันในคาบนี้ ก็อย่าลืมนะครับเด็กๆดูแลสุขภาพด้วย เนื่องจากว่าสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีและอีกอย่างก็คือ สภาพของฤดูกาลครับนะฝนฟ้าอากาศตกบ่อย วันหนึ่งมีสามฤดูอย่างที่พูดบ่อยๆก็คือมีทั้ง ตอนเช้ามาเป็นอากาศเป็นหนาว สายมาอากาศร้อนบ่ายมาฝนตกซึ่งวันหนึ่งมีสามฤดู เราก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ก็อย่าลืมครับดูแลสุขภาพด้วยครับ สำหรับคาบนี้ก็ พุทธก็ คงจะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมครับ ถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าให้ตอบมาในไลน์ส่วนแบบฝึกหัดก็ส่งมาในไลน์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ ครูก็ ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ